สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องการหายใจไม่อิ่ม มีอาการจุกแน่นวิตกกังวลหลับยาก หรือว่าอ่อนเพลียอะไรต่างๆ เหล่านี้นะครับ ทุกอย่างผมบอกแล้วว่าสามารถแก้ไขด้วยการหายใจ ร่างกายเนี่ยสามารถปรับได้กระชุ่มกระชวยได้ด้วยอาหารในรูปแบบของลมก็คือลมหายใจของเราเนี่ยแหละแต่ทีนี้เราต้องมา warm มาฝึกก่อน คนส่วนใหญ่ที่มีปัญหาเรื่องพวกนี้วิตกกังวลอะไรต่างๆนะครับมันจะเริ่มจากการที่เราหายใจไม่อิ่มใช่ไหมปัจจัยที่ทำให้เราหายใจไม่อิ่มหนึ่งคือมันมีการเกร็งตึงของช่องท้องช่วงอกของเรา แล้วมันก็จะมีลมในท้องเยอะครับฉะนั้นอันดับแรกก่อนที่เราจะมาฝึกหายใจ ให้เราคลายลมในท้องก่อน ให้เราคลายลมในท้องก่อน วิธีการคลายลมในท้องนะครับ ให้เรานั่งตัวตรงๆ หลังตรงๆ option ที่เราอยากจะให้มีเสริมนะครับ อันดับแรกเลยคือง่ายๆ ยาหอมนะยาหอมหมอลูกอินก็กดในตะกร้าก็ได้นะครับ อย่างที่ 2 ก็คือเป็นเครื่องหอมที่ทำให้เรากลับมาหายใจได้โล่งอ่ะจะเป็นยาดมเป็นอะไรก็ได้ แต่ถ้าเกิดของผมก็จะมีเป็นตัวมีซาดิตัวนี้นะครับ ก็เอามาใช้กันได้ ให้เราจิบยาหอมไปสัก 1 แก้ว พอจิบ 1 แก้วเสร็จปุ๊บเนี่ยยาหอมจะช่วยเคลื่อนลมทำให้มันอุ่น ลมมันจะเคลื่อนดีขึ้น เรานั่งหลังตรงใช่ไหมไอ้ตรงที่มันรัดตึงพวกนี้เราจะทำให้มันคลายออกโดยการที่หมุนไหล่คลายลมครับ ให้เราเอามือแตะไหล่แบบนี้ แล้วก็หมุนไปด้านหลังเนี่ยผมยังมีลมออกมาเลยพอพูดเยอะ เห็นไหมได้ยินเสียงเลอไหมไม่ได้กินอะไรมาด้วยแต่พอเวลาเราพูดไปเยอะเรางับลมเข้าไปเนี่ยมันจะมีลมคาอยู่ โดยเฉพาะคนที่แบบย่อยไม่ค่อยดีกรดไหลย้อนหรือร่างกายเกร็งตึงเนี่ยคุณลองทำไปสักพักหนึ่งอะลมออกเต็มเลยก็ให้มันคลายออกมาแล้วคุณจะหายใจได้ดีขึ้นนะครับคุณจะทำ10 ครั้ง 20 ครั้งก็ได้ แล้วแต่พอมันเริ่มคลายแล้วเนี่ยอ่ะคราวนี้เราจะมาพร้อมหายใจกัน การหายใจเนี่ยผมอยากให้ทุกคนได้เข้าใจเปรียบเทียบเหมือนการย่อยอาหาร ลมหายใจของเราเนี่ยเวลาเราเอาเข้าไปนะในอากาศของเราเนี่ยมันไม่ได้มีออกซิเจนอยู่ 100%นะครับสิ่งที่เราต้องการจากอากาศคือออกซิเจนใช่ไหมในอากาศเรามีออกซิเจนอยู่ 18%เท่านั้นเองแต่รู้ไหมว่าใน 18%นั้นเนี่ยพอเราหายใจเข้าไปนะครับร่างกายเราดึงเอาออกซิเจนจากที่เราหายใจเข้าไปเนี่ยไปใช้ได้แค่ประมาณ 5%เท่านั้นเองฉะนั้นในลมหายใจออกมาออกซิเจนเต็มเลยมันถึงไม่แปลกไงเวลาที่แบบ mouth to mouth แล้วเขาถึงมีอากาศขึ้นมาได้เพราะว่าในอากาศที่เราปล่อยออกมาเนี่ยมันก็จะมีออกซิเจนอยู่เยอะเพียงพอที่จะไปช่วยเขาได้ครับฉะนั้นการที่เราจะให้ร่างกายมันเอาออกซิเจนไปใช้มากขึ้นเนี่ยเราก็คือต้องเปิดโอกาสให้มันย่อยหรือดูดซึมได้มากขึ้นเหมือนกับระบบย่อยเราอะฉะนั้นในการฝึกหายใจเนี่ยผมจะ แบ่งเป็น section ดังนี้แล้วกัน section แรกก็คือ เราจะฝึกหายใจเพื่อที่จะเน้นในการที่ให้ร่างกายมันเอาออกซิเจนไปใช้ได้มากขึ้น การที่เอาออกซิเจนไปใช้ได้มากขึ้นก็เหมาะกับคนที่มีปัญหาวิตกกังวล หายใจไม่อิ่ม panic ว่าง่ายคือไม่ว่าจะเคสไหนก็แล้วแต่อยากให้เปิดด้วยวิธีนี้ก่อน วิธีที่ 2 เป็นการหายใจเพื่อฝึกให้ร่างกายสงบหรือหลับได้ดีขึ้น ลดการเต้นของหัวใจด้วย คนที่มีปัญหาเรื่องความดันเนี่ยจะให้ฝึกแบบนี้ ฝึกแบบที่ 3 เป็นการฝึกหายใจแบบกระตุ้นไฟ กระตุ้นไฟก็เหมือนกับคนที่แบบมันอ่อนเพลียเหลือเกินหรือขับรถอยู่เนี่ยง่วงเหลือเกินเพลียเหลือเกินเนี่ยการหายใจกระตุ้นไฟจะช่วยเหมือนกับเติมไฟเข้ามาเร่งการเผาเข้ามาร่างกายก็จะตื่นตัวมากขึ้นกับการหายใจรูปแบบสุดท้ายรูปแบบที่4คือเป็นการหายใจแบบเพื่อกระตุ้นต่อมไพเนียลเปิดต่อมการฟื้นฟูร่างกายตัวเองไอการฝึกแบบสุดท้ายเนี่ยอาจจะต้องจัดสรรสถานที่หน่อยไม่สามารถทำได้ตลอดเพราะสำหรับบางคนที่ไม่เคยฝึกอาจจะมีอาการหน้ามืดหรือล้มได้ต้องหาในที่ที่มั่นคงอาจจะนั่งหรือนอนทำนะครับเรามาไปทีละขั้นก่อนไอตัว part แรกเนี่ยที่บอกว่าให้หายใจเพื่อที่จะให้เอาร่างกายมันเอาอากาศไปใช้ได้มากที่สุด concept ของเราคือตอนนี้มันมีเหมือนกับคาร์บอนไดออกไซด์ตกค้างอยู่ในร่างกายเยอะใช่ไหมแล้วปอดของเรามันก็ไม่ค่อย มีออกซิเจนได้เพียงพอไม่ค่อยมีที่ว่างในการเอาออกซิเจนไปใช้ได้เพียงพอนะฉะนั้นขั้นตอนของเราคือเราจะหายใจช่วงเวลาหนึ่งแล้วเราจะต้องหยุดการหยุดเนี่ยมันเหมือนเป็นการที่ปล่อยให้ร่างกายมันได้ดูดซึมออกซิเจนไปใช้ก่อนแล้วพอเวลาเราหายใจออกเนี่ยเราจะต้องหายใจออกให้ยาวกว่าหายใจเข้าให้เข้าใจหลักการแบบนี้นะครับฉะนั้นน่ะก็จะให้นับกันเป็นตัวเลขง่ายๆนะครับผมจะให้จำเป็นตัวเลข4 4 8 4 4 8คือให้เราหายใจเข้า4กลั้น4แล้วปล่อยลมหายใจ8นะครับนับในใจก็ได้ลองดูนะหายใจเข้า นับ กลั้น ปล่อย เนี่ย พอเราทำไปสักพักหนึ่งเนี่ย ร่างกายจะถ้าเกิดเรามันแบบมันต้องการออกซิเจนมากขึ้นฉุกเฉินมันจะมีการหาวมาไม่ต้องตกใจเป็นเรื่องปกติแล้วพอทำไปเรื่อยๆร่างกายจะเริ่มรู้สึกสดชื่นและผ่อนคลายมากขึ้นเพราะเขาได้รับออกซิเจนมากขึ้นหรือถ้าเกิดคนที่แบบเป็นมากๆเลยนะแล้วแบบมันบางคนมันคลองสติไม่ได้แค่นับอะไรอย่างเนี้ยมันยังนับไม่ได้เลยอ่ะผมก็จะให้หายใจแล้วทำเสียงอู่นะไอ้ที่สอนในคลิปเรื่องการฝึกหายใจเนี่ยก็คือจะให้หายใจให้เต็มเลยไม่ต้องเป็นต้องนับก็ได้หายใจให้เต็มปอดเท่าที่ไหวแล้วเราก็กลั้นเท่าที่ไหวนะครับจะ1วิ2วิ3วิ4วิก็ได้แล้วแต่ เสร็จแล้วเราปล่อยพร้อมกับเปล่งเสียงอู่การเปล่งเสียงอู่มันจะเป็นการสั่นพ้องให้กับช่องท้องหน้าอกสันหลังต่อมอะไรต่างๆเป็นการกระตุ้นให้ร่างกายกลับมาเฮ้ยหยุดแพนิคแล้วกลับมาอยู่ตรงนี้มันจะทำให้ร่างกายมันคลายได้เร็วขึ้นเร็วกว่าการที่เราหายใจแบบ4 4 8นะวิธีการให้เราหายใจเข้าเท่าที่ไหวเลยนะแล้วก็กลั้นเท่าที่ไหวแล้วก็ปล่อยอู ให้มันหมดลมแล้วค่อยหายใจกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวลองทำให้ดูนะหายใจ กลั้น ปล่อยเสียงอู อู เนี่ยพอเวลาเราปล่อยพอหมดอู่นะเราก็รีดลมออกมาให้หมดเลยให้ท้องมันแฟบเลย แล้วเดี๋ยวมันจะโชกเอาลมกลับเข้าไปเองพอเราทำแบบนี้ไปเรื่อยเนี่ยหายใจเข้าจะเข้าได้ลึกขึ้นปล่อยอู่จะอู่ได้ยาวขึ้นแล้วไอ้ความวิตกกังวลมันจะลดลงเพราะเราจะกลับมาจดจ่ออยู่ตรงนี้แล้วร่างกายจะสดชื่นมากขึ้นเพราะเราได้รับออกซิเจนมากขึ้นนี่คือการหายใจเพื่อให้ร่างกายดึงออกซิเจนกลับมาหลังจากที่เรารู้สึกว่าอ่อนเพลีย มึนงงวิตกกังวลอะไรต่างๆอีกรูปแบบหนึ่ง การฝึกหายใจเพื่อให้จิตใจมันสงบลงเพื่อการทำสมาธิหรือเพื่อทำให้หัวใจมันเต้นช้าลงเนี่ยอย่างคนที่มีความดันสูงเนี่ยพอเราฝึกหายใจเพื่อเติมออกซิเจนไปแล้วนะพอมันเริ่มสงบแล้วนะมาฝึกหายใจแบบนี้นะครับคนที่แบบไปหาหมอแล้วรู้สึกว่าหัวใจเต้นเหลือเกินอ่ะวิธีการฝึกการเต้น การลดการเต้นของหัวใจหรือทำให้จิตใจสงบเนี่ยมันเหมือนกับการ fasting อ่ะร่างกายมนุษย์เราเนี่ยการกินอาหารมันได้สารอาหารมาฟื้นฟูร่างกายก็ใช่ก็ดีใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเรากินมากเกินไปกินตลอดเวลาร่างกายมันก็โหลดเหมือนกับเวลาที่เราต้องพักผ่อนแล้วเนี่ยแล้วเราต้องมากินอาหารเนี่ยร่างกายมันก็จะแบบหน่วยหนักใช่ไหมมันก็จะหลับไม่ลงสงบไม่ได้เพราะมันต้องมาย่อยอาหารอันนี้เช่นกันถ้าเกิดมันมีออกซิเจนเข้ามากระตุ้นเยอะๆเนี่ยมันก็ทำให้ร่างกายรู้สึกตื่นตัวอยู่ตลอดเวลามันเหมือนกับนักวิ่งที่ แบบ <laughs> เนี้ยมันสงบไม่ได้ครับนะฉะนั้นวิธีการหายใจของการที่จะทำให้จิตใจมันสงบนะผมจะให้มันเป็นบล็อก4 4 4จำตัวเลขไว้4 4 4วิธีการหายใจคือเราหายใจเข้านับ4หายใจออกนับ4แล้วก็กลั้นหายใจไว้4สามารถปรับทำได้ตามแต่ละรูปแบบของแต่ละคนถ้าเราเริ่มไหวเริ่มฝึกแล้วนะครับเราจะฝึกเป็น4 4 4 4ก็ได้4 4 4 4นี่คือหายใจเข้า4หยุด4หายใจออก4หยุด4เห็นไหมมันจะมีช่วงหยุดมากขึ้นมันเหมือนเป็นการ fasting อ่ะเพื่อเป็นการหยุดเอาออกซิเจนเข้ามาไม่ต้องให้มันย่อยบ่อยร่างกายจะได้สงบลงหรือถ้าเกิดแบบเริ่มปอดมีกำลังแล้วจะหายใจเข้า4พัก4หายใจออก8พัก4หายใจเข้า4แบบนี้ก็ได้ ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละคนในการฝึกฉะนั้นเราเริ่มมาฝึกกันง่ายๆก่อนก็คือหายใจเข้า4หายใจออก4แล้วก็หยุด4นะครับอันนี้ง่ายมากคือก็หายใจเข้า4หายใจออก พัก ถ้าเกิดเราหายใจแบบ4 4 8 4ก็จะเป็นแบบหายใจเข้า พัก ออก พัก เข้า เนี่ยวนไป หายใจแบบนี้จะทำให้จิตใจสงบหายใจแบบนี้แนะนำทำก่อนนอนทำให้หลับดีขึ้นหลับได้ลึกขึ้นหัวใจจะเต้นช้าลงร่างกายสงบลง คราวนี้หายใจแบบเติมไฟการหายใจแบบเติมไฟให้นึกภาพเหมือนเราจุดเตาหมูกระทะพัดเตาหมูกระทะวูเห็นไหมมันต้องมีการเอาไฟเข้าเอาลมเข้ามาเยอะๆเพื่อให้ไฟมันโหมฉะนั้นการหายใจแบบนี้อาจจะยังไม่เหมาะสำหรับทุกคนนะแต่ใครทำได้ก็จะช่วยได้ดีผมจะใช้วิธีนี้ในการฝึกตอนเช้าก่อนออกกำลังกายวิธีการทำคือให้เราโฟกัสที่การหายใจออกนะเวลาเราหายใจออกเนี่ยเราหายใจเข้าเราหายใจท้องป่องใช่ไหมเวลาเราหายใจออกเนี่ยให้เราบีบท้องให้มันแฟบอย่างรวดเร็วอะอย่างเงี้ยแล้วพอเวลาที่มันฟึดเข้ามามันจะหายใจเข้ามาเองให้เราหายใจแบบสั้นถี่อย่างรวดเร็ว ให้ทำแบบนี้ประมาณ20-30 ลมหายใจแล้วแต่แต่ละคนเท่าที่ไหวเลยพอทำเสร็จแล้วปุ๊บเราก็กลับมาหายใจลึกๆช้าๆ หายใจลึกๆช้าๆสักประมาณ 10-20 ครั้งแล้วก็กลับมาหายใจแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง นี่จะเป็นการหายใจแบบการปลุกไฟนะครับมันจะต้องมีการ combination กันอย่างในกรณีของคนที่แบบขับรถง่วงเพลียหาวนอนทำงานอยู่อุตาจะปิดแล้วอันเนี้ยเห็นไหมมันจะมี2รูปแบบสิ่งที่เราต้องการคือไออาการที่ง่วงเพลียสมองล้าแม่งขาดออกซิเจนแล้วเราก็ต้องการเติมออกซิเจนเพื่อปลุกไฟใช่ไหมฉะนั้นเราต้องใช้การทำแบบบูรณาการแล้วให้เราเปิดหัวด้วยการที่เราฝึกหายใจแบบการเติมออกซิเจนก่อนคือ448พอเราฝึกหายใจแบบเติมออกซิเจนเข้าไปเสร็จปุ๊บสักประมาณ 10-20 ลมหายใจแล้วเราค่อยมาฝึกหายใจแบบปลุกไฟเพราะมันมีออกซิเจนแล้วร่างกายเริ่มได้ออกซิเจนเต็มที่แล้วเราก็เอาเข้าไปโหมเต็มที่เลยการฝึกผสมผสานแบบนี้จะทำให้ร่างกายแม่งตื่นตัวแล้วเอาไปใช้งานได้ในเช่นเดียวกันถ้าเกิดสมมุติเราต้องการแบบฝึกเพื่อที่จะลดการเต้นของหัวใจหรือว่าฝึกเข้านอนอย่างเงี้ยเราก็เติมออกซิเจนก่อนให้ร่างกายมันผ่อนคลายก่อนจากการที่มันเกร็งตึงมาทั้งวันนะฝึกเติมออกซิเจนใน part แรกก่อนแล้วก็มาฝึกหายใจแบบ 444 หรือว่า 4484 ก็แล้วแต่เพื่อให้ร่างกายมันสงบลงเนี่ยจะเป็นการ combination กันอีกรูปแบบหนึ่งคือการฝึกหายใจเพื่อ healing ร่างกายนะฝึกหายใจเพื่อ healing ร่างกาย การฝึกหายใจเพื่อ healing ร่างกายเนี่ยผมจะมีอธิบายอยู่ประมาณคลิปที่3มั้งอยู่ใน playlist การฝึกหายใจยังไงเดี๋ยวลองไปดูทบทวนอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งแล้วกันแต่ผมจะไกด์ให้เข้าใจกันก่อนนะครับ วิธีการฝึกหายใจแบบนี้ มันจะต้องมีการผสมผสานหลายรูปแบบรูปแบบแรกเลยเขาจะมีการหายใจแบบเข้าออกอย่างรวดเร็วมันจะไม่เหมือนการปลุกไฟแบบนี้นะ ไม่ใช่นะแต่มันจะแบบหายใจเข้าทางปากออกทางปากการฝึกปราณเนี่ย นะการฝึกปราณเนี่ยถ้าเกิดต้องการฝึกเนี่ยหายใจเข้าทางปากเราจะหายใจเข้า เฮือกคำใหญ่ๆเอาให้มันเต็มเวลาออกก็ออกให้หมดเข้าเยอะออกเยอะเข้าเยอะออกเยอะนะครับ เราจะหายใจแบบนี้ประมาณ 20-30 ลมหายใจร่างกายจะรู้สึก มันจะรู้สึกมีอาการชาๆมันจะมีการแบบรู้สึกถึงการไหลเวียนเลือดระยิบระยับหรือบางคนอาจจะมีอาการหน้ามืดอะไรแล้วแต่ไม่ต้องกลัวทำต่อไปเนี่ยมันคือจะเป็นการปลุกสัญญาณ การ healing ตัวเองพอเวลาเราหายใจแบบนี้จนถึง 20-30 หายใจลมหายใจแล้วนะครับลมหายใจสุดท้ายให้เราเอาเข้าไปให้เต็มปอด แล้ว squeeze การ squeeze คือการแบบกดเกร็งหน้าท้องอ่ะแล้วเหมือนกับพยายามจะดันลมที่มันอยู่ในปอดเนี่ยให้มันดันให้เราจินตนาการเหมือนดันลมขึ้นข้างบนให้เรากั้นอย่างเงี้ยนับ1 ถึง 10แล้วก็ปล่อยลมออกให้หมด แล้วอยู่ในสภาวะหยุดนิ่งที่ไม่มีลมอย่างเงี้ยถ้าเริ่มต้น ก็ให้เริ่มที่30 วิถ้าคนที่เริ่มแก่กล้าแล้วค่อยๆเพิ่มเวลาจาก30 วิเป็น1นาทีเป็นนาทีครึ่งเป็น2นาทีแล้วแต่เอาเวลาครบนาทีตามที่เราตั้งเป้าไว้เสร็จแล้วให้เราหายใจเข้า แล้วก็อยู่ในสภาวะหยุดนิ่งนั้นนับ1ถึง15ก็คือ15วิแล้วค่อยปล่อยออกแล้วเราก็หายใจเข้าออกปกติสักประมาณ3ลมหายใจแล้วค่อยทำรอบใหม่การกระตุ้นการฮีลลิ่งแบบนี้ให้เราหายใจแบบนี้สักประมาณ 3-5 รอบจะเป็นการที่ไอการที่กระตุ้นลมมาเยอะๆนะเหมือนกับไอที่ผมกินวันละมื้อถ้าเกิดให้ยกตัวอย่างง่ายๆใช่ไหมไอที่ผมกินวันละมื้อหรือการทำ fasting เนี่ยเรากินมาเพื่อให้เพียงพอทั้งหมดใช่ไหมแล้วเราก็หยุดการกินอาหารเลยเพื่อให้ร่างกายมันเกิดกระบวนการ autophagy คือการกินเซลล์และการขับของเสียออกอันนี้เช่นกันเราหายใจแบบ เพื่อให้ร่างกายมันเอาออกซิเจนมาเต็มที่เลยพอเอาเต็มที่เสร็จปุ๊บกูหยุด1นาทีหยุดปึ้ง เพื่อให้ร่างกายได้กลับมา refresh แล้วก็เฮ้ยอันไหนที่มันมีจุดอ่อนด้อยมันจะเข้าไป ในจังหวะที่เราหยุดหายใจเนี่ยสักประมาณ1นาทีเนี่ยนะครับตรงไหนที่เราเจ็บปวดมันจะแสดงออกมาเราไม่ต้องไปตื่นตัวมันจะมีอาการสั่นพ้องสั่นไหวมีอาการสั่นเกร็งไม่ต้องไปตื่นกลัวผ่อนคลายแล้วก็รับรู้มันอย่างตรงไปตรงมามันจะอาจมีอาการชาระยิบระยับเกร็งเกร็งตุ๊ดตุ๊ดอะไรต่างๆไม่เป็นไรวิธีการที่ผมจะทำบ่อยๆคือผมก็สแกนร่างกายตรงไหนมีชาก็แค่รู้ไปครับแล้วเราจะให้มาโฟกัสเนี่ยโฟกัสอยู่ตรงหน้าผากเนี่ยให้มันเหมือนกับตรงเนี้ยเป็นดวงตาที่3แล้วมันกำลังจะลืมตาออก นะลองไปฝึกกันดูในช่วงแรกอ่ะไอ้ที่เราจินตนาการว่าเป็นตาที่3อ่ะ มันจะไม่รู้สึกอะไรหรอกแต่พอเราฝึกสักประมาณรอบที่5เนี่ยเราจะเห็นตรงเนี้ย เป็นดวงดวง ที่เราโฟกัสอยู่ แล้วถ้าเกิดเราฝึกสักประมาณ รอบที่6ที่7ที่8ที่10เนี่ยตรงไหนที่เรามีอาการเจ็บปวดเราลองฝึกไอ้ดวงตรงเนี้ย แล้วให้มันเคลื่อนไปตรงที่เจ็บปวดอ่ะคุณลองดู มันจะหายปวดนี่คือความมหัศจรรย์ของร่างกายครับที่เขาพร้อมจะฮีลลิ่งตัวเอง ไม่ต้องเชื่อครับไม่ต้องเชื่อไปทำดูเองเลย นะเนี่ยเดี๋ยวลองทำให้ดูนะอาจจะใช้เวลาหน่อยนะครับไอวิธีการหายใจแบบ healing เนี่ยอาจจะใช้เวลาหน่อยแต่เดี๋ยวลองทำให้ดู นะคอนเซปต์หายใจเข้าออกฮึบฮับฮึบฮับเนี่ยสักประมาณ20ลมหายใจเดี๋ยวผมทำสักประมาณ10ลมหายใจแล้วกันจะได้เร็วเสร็จแล้วปุ๊บหายใจเข้าเฮือกเร็วกลั้นไว้10วิ ปล่อยออกแล้วก็พักไว้สัก1นาทีแล้วค่อยหายใจเข้า นะครับเดี๋ยวลองดูนะใครอยากทำพร้อมกันลองทำได้เลยนะก็เอาสัก10ลมหายใจก่อนนะเริ่มนะครับ แล้วก็หายใจปกติเบาๆลึกๆเนี่ย รอบแรกเนี่ยถ้าเกิดใครทำนะครับไอ้ช่วงที่แบบเฮือกขึ้นมากลั้นหายใจโอ้ยเริ่มรู้สึกมึนๆพอหายใจออกกลั้นหายใจยาวๆเนี่ยเฮ้ยเริ่มรู้สึกว่ามันชาๆอ่องๆไม่ต้องตกใจ เสียงหัวใจคุณจะดังมากกว่าปกติคุณจะได้ยินเสียง การเต้นของหัวใจ คุณจะรู้สึก การระยิบระยับการสั่นพ้องรู้สึกเลือดที่มันไหลเวียนไปตรงปลายมือปลายเท้ารู้สึกทุกอย่างเลยครับนี่คือเป็นวิธีการฝึก healing แนะนำว่าเราลองจัดเวลาทำ session พวกนี้ สักวันละครั้งถึง2ครั้งก็ได้แล้วแต่ตามสะดวกเราเลยแต่เตือนไว้ก่อนว่าการทำแบบนี้ควรจะนั่งอยู่ในสภาวะที่ผ่อนคลายไม่ใช่ขับรถแล้วทำหรือว่าทำงานในเครื่องจักรอะไรแล้วทำนะครับนั่งอยู่ในสภาวะที่ผ่อนคลายนั่งอยู่กับที่หรือนอนทำก็ได้นะถ้าเกิดใครที่ ยังไม่ถนัดเนี่ยแนะนำให้นั่งทำก่อนเพราะว่าถ้าเกิดคุณนอนทำเนี่ยมันจะหายใจไม่ค่อยสะดวกแล้วเวลากลั้นเวลาอะไรมันจะ รู้สึกว่าเหนื่อยไอ้วิธีเนี้ยผมจะมีอยู่ใน playlist การฝึกหายใจแล้วก็ลองไปดูเพิ่มเติมได้นี่ก็เป็นวิธีการฝึกหายใจ4รูปแบบที่เอามาแนะนำมาแชร์กันลองไปฝึกดู นะไม่ว่าจะเป็นการฝึกเพื่อเติมออกซิเจน ฝึกเพื่อทำให้ใจสงบ นะฝึกเพื่อเติมไฟหรือฝึกเพื่อฟื้นฟูร่างกาย healing อะไรต่างๆร่างกายเรามันพร้อมจะช่วยเราอยู่แล้วแหละแต่เราอะไม่เข้าใจเขาเองใช้เขายังเต็มไม่ประสิทธิภาพเลยแค่การฝึกหายใจก็รักษาโรคได้แล้วลองไปทำกันดู นะครับ